ไอ้ไข่ให้โชค คนดวงเฮงหอบเงินถวายวัด โชว์ชัดๆ2ตัวเต็มๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ บรรดาคนดวงเฮงได้โชคได้ลาภจากไอ้ไข่นะคะ หอบเงินสดถวายวัดนะคะ พร้อมโชว์เลขเด็ด2ตัวเน้นๆเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะที่ วัดนิเทศราษฎร์ประดิษฐ์ คลอง 13 นะคะ อยู่ที่ตำบลพืชอุดม อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะคะ ใกล้วันหวยออกจะมีประชาชนเดินทางมาทั่วทุกสารทิศนะคะ มาขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่วัดนิเทศอย่างเนืองแน่นนะคะ เนื่องจากได้โชคได้ลาภจากไอ้ไข่ในงวดที่ผ่านมานะคะ คอหวยก็ติดใจให้เป๊ะนะคะ ไอ้ไข่ให้เป๊ะก็เลยมาขอโชคมาแก้บนนะคะ บางคนก็มาแก้บน บางคนก็มาขอโชคอย่างที่เห็นนะคะ ในขณะที่บางคนนะคะก็มา กราบไหว้ขอโชคขอลาภไอ้ไข่แล้วก็มา กราบขอพรจากพระอธิการทวีทรัพย์นะคะ หรือหลวงพ่อเศรษฐี ทวีทรัพย์นะคะ เจ้าอาวาสวัดนิเทศนะคะ เกจิชื่อดังแห่งลำลูกกานะคะ โดยหนึ่งในผู้ที่มาขอโชคขอลาภในวันนี้คือนายวีรเทพนะคะ อายุ 30 ปีเป็นชาว คลองเก้านะคะ อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ เขาบอกว่าเขาเป็นสมาชิกกลุ่มคอมพาเนียนรักรถยนต์นะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มหลัก การแต่งรถที่ได้รับโชคจากไอ้ไข่มา2งวดติดแล้วนะคะ โดยงวดแรกที่ได้โชคได้ลาภคือ 45 นะคะ ไปจน ถูกกันจนยกกลุ่มมาแล้วนะคะ อีกทั้งงวดวันที่ 16 ที่ผ่านมานะคะ เฮง จากเลข 61 นะคะ จากการ จับลูกปิงปองถูกรางวัลมาแล้วกันทั่วหน้าเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้เขาก็เลยนำเงินมาถวายให้กับวัดนิเทศราษฎร์ประดิษฐ์คลอง 13 นะคะ โดยมอบถวายให้กับ พระอาจารย์ทวีทรัพย์นะคะ เจ้าอาวาสวัดนิเทศราษฎร์ประดิษฐ์คลอง 13 นะคะ เพื่อจะได้นำเงิน ไปบูรณะซ่อมแซมไอ้ไข่ต่อไปนะคะ ทั้งนี้นะคะ เขายังเสี่ยงจับลูกปิงปองจากไห อีกครั้งหนึ่งนะคะ ลุ้นเฮงนะคะ นี่เลยนะคะ เขาจับได้เลขนี้นะคะ นี่เลยนะคะ โชว์ให้ดูชัดๆแบบนี้คือ 41 นะคะ จับได้ลูกปิงปองคือ 41 นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ซึ่งก่อนกลับนะคะ เขาบอกว่า ถ้างวดนี้เฮงอีกถูกรางวัลอีกจะนำเงินมาถวายวัด มาถวายเงินแก่ไอ้ไข่อีกครั้งนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภไอ้ไข่ก็ไปได้นะคะ ที่วัดนิเทศราษฎร์ประดิษฐ์คลอง 13 นะคะ อยู่ที่ปทุมธานีนะคะ สวัสดีค่ะ